วันนี้ร่อน ไม่เยอะมากใส่กระมังไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาผึ่งแดดเอ้ยผึ่งลม สวยๆร่อนใหม่ๆสวยๆอันนี้คุณภาพสูงมากเลย กินนานเกือบ3 เดือนเลย <laughs> ร่อนได้ไม่เยอะมากก็เก็บไว้ในกระมังก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาผึ่งลมก็พอแล้วน่าจะแห้งมากเพราะว่าเรางดน้ำเยอะอยู่ งดน้ำนานอยู่ เข็ดแล้วได้ไม่เยอะตอนนี้ มีตัวไหม
ยิกกระยิ
อันนี้ใช่ไหมเราต้องเอาไป
ล่อตัวลงบ่อ
เราเอาไปล่อลงในอ่างเลย ตัวนี้
ใส่มาเลย
อันนี้เยอะอยู่ค่ะ
หอม
หอมนี่บูเยอะนะใช่ไหม ไหนขอดูหน่อย อันนี้จะเป็น AF แหละ <laughs> แต่หอมกระลองจ่องเลยเพราะว่า
AF ตะบูน
3 เดือน 3 เดือนเลย <laughs> กินอาหารจนหมดเกลี้ยงกินแล้วก็ ไม่มีอะไรกินแล้ว
หอม หอมหอมหอม
หอมใช่ไหมแสดงว่าบูเยอะ
นี่
นี่ยังไงบูดำๆเนี่ย ไหนขอดูบูหน่อย บูเขาตัวเล็กมากอันนี้แม่พันธุ์ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ย หอม หอมเลยเอาไปล่อลง
เก็บนี่เลย
เขายิ่งไม่ได้กินอาหารอยู่
จัดการ
เอาไปล่อลงในอ่าง อ่าง อันนี้คือตัวที่เราร่อนออกมาแล้ว มูลอันนี้มันร่อน2 รอบแล้วมันก็เลยเหลือน้อย ตอนนี้ก็จะอันนี้หมาไม่เกี่ยว อันนี้เขาก็จะเอามาล่อลงในอ่าง อันนี้ก็คือเวดดิ้งที่ผสม เสร็จแล้ว ก็จะล่อตัวลงไป เอามาไว้ข้างบน ข้างล่างจะเป็นอาหารใหม่ อาหารใหม่ก็คือ ขี้วัวผสมกับมะพร้าวขี้เห็ดบ้างนิดหน่อย เขาก็จะผสมอาหารเสร็จแล้วไว้ในอ่างนี้เรียบร้อยแช่ขี้วัวมาแล้ว 3-4 น้ำเย็นแล้ว ก็มาร่อน ร่อนเสร็จแล้วก็จะ มูลก็จะเอาไปผึ่งลมแล้วก็เก็บ ส่วนตัวก็เอามาล่อลงก่อน เพราะว่าถ้าปล่อยลงไปทั้งกากน่าจะไม่ไหว ให้ตัวเขาลงไปข้างล่างก่อนเสร็จแล้วเราค่อย แล้วค่อยเอา กากออกไปเองทำไมไม่ลงเนี่ยกระด้งกระแดงจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยจะหมดอายุแล้วเหรอเนี่ย
เราพยายามมันก็ได้นะ
ทำไมไม่ลงอ่ะเนี่ย ทำไมเขาไม่ลงเขาหมดอายุแล้วเหรอ หมดแรงเหรอ ต้องเอาน้ำมาพรมด้วยเด้อเพราะมันไม่ลงเลยนี่ นี่มันบ่ลงเลยมันเบิดแห้งแล้วกองกระแยงอยู่นี่มันเป็นอีหยังเนี่ย AF เนี่ย ขาดอาหารนานเหรอ
ขาดสาร
ไส้เดือนขาดสาร อ่ะไปเอาตัวมาลง เอามาลงเอามาลงเอามาลง พรมน้ำก่อนเหรอ พรมน้ำให้มันชุ่มๆก่อน เขาจะได้ลงได้ง่ายตัวเขาจะได้ลื่นๆ เดี๋ยวเขาได้กลิ่นอาหารใหม่เขาก็ลงเองแหละ ตรงเนี้ยมันจะตายไหมเนี่ย มันไม่ลงอ่ะมันมองมาแงงอยู่เลย เหมือนมันแห้งเลยอ่ะ พ่อผมมีเยอะหน่อยฝั่งนี้
ต้องอย่างนี้
มันแห้งอ่ะมันไปไม่ได้
เป็นอีกนี่
มันลมไงหน้าหนาวมันลมมันแห้งเร็วนะ
นั่นเห็นไหมบ่อนั้น เมื่อวาน
มันต้องให้น้ำบ่อยๆหน้าหนาว หน้าหนาวหน้าแล้งไม่เหมือนหน้าฝน
เกือบทุกวัน
หน้าฝนนี่ปล่อยไว้หลายวันค่อยให้ก็ไม่เป็นไรแต่หน้าหนาวกับหน้าลมนี่ลมๆอย่างนี้ยิ่งแห้งเร็ว อันนี้ผ้าเนี้ย เราเอากากที่เราร่อนเสร็จแล้ว ที่มันมีตัวอยู่มาลงตรงเนี้ย แล้วตัวมันก็จะลอดลงไปหาอาหารใหม่ข้างล่าง แล้วเราค่อยเอากากมันออก เพราะว่าถ้าเราไปคัดเลือกตัวก็นานมากเลย ก็จะเสร็จ บ่อนี้ยังไม่มีแม่พันธุ์เพราะว่าเพิ่งผสมอาหารเสร็จแล้วยังไม่เอามาลง แต่บ่อฝั่งโน้นน่ะมีแล้วฝั่งโน้น รอบนี้ลงแค่2 บ่อ น่าจะกินเร็วน่าจะได้เก็บเร็วอยู่ ปกติจะถ้าลงเต็ม4 บ่อนี่มันจะกินไม่หมดง่ายมันก็จะอยู่นาน ถ้าลง2 บ่อก็คือลงแม่พันธุ์เยอะ ลงแม่พันธุ์เยอะมันก็จะ กินหมดเร็ว มันย่องมาแย่งอะไรอยู่ตรงเนี้ย กากมะพร้าวเขาไม่กินนะขี้เห็ดเขาก็ไม่กิน ตัวนี้จะเป็นที่อยู่เนี่ย กากมะพร้าวเนี่ยจะผสมเพื่อเป็นที่อยู่ เขาจะกินแต่ขี้วัว แล้วก็เศษผักที่เน่าส่วนมากเศษผักที่เน่าเราก็ไม่ค่อยได้เอาลงเพราะว่า เศษผักที่เน่า ถ้าไส้เดือนกินเยอะๆ เวลาถ่ายมูลออกมา มันจะเป็นเชื้อรา มันจะเป็นราขาว คือเป็นราเสีย ไม่ใช่ราดี
รักษากันให้ดี
ก็เลยไม่ต้องให้เขากินผักเน่าเยอะๆ เพราะคุณภาพมันของมูลไส้เดือนก็คืออาหารมันจะได้ต่างกัน อันนี้ ที่ร่อนออกแล้ว กากมะพร้าวเขาจะไม่กิน เขาจะลงทันไหมนี่ มันจะแห้งไหมพ่อ
รดน้ำอีก
ฮะ
รดน้ำอีก
อุ้ย ต้องรีบลงนะลูก เดี๋ยวมันแห้งก่อนแล้วลงไม่ได้ด้วยนี่ ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่ามัน 3 เดือนน่ะเนาะ มันก็กินอาหารแบบ ที่จริงเดือนหนึ่งเราต้องเปลี่ยนถ่าย แต่อันนี้เราปล่อยไว้นาน
อยากเห็นตัวใหญ่ไหมพี่ อยากเห็นตัวใหญ่ไหมพี่ พี่อยากเห็นตัวใหญ่
อะไร
อยากเห็นตัวใหญ่ไหมพี่
ไปดูทำไม
นี่ตัวใหญ่
ไอ้นี่มันกินแล้วก็อ้วนใช่ไหม อันนี้มันลงมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งมันอ้วนเลยอะกินแป๊บเดียว
อยากเห็นตัวใหญ่
มันกินเก่งอะเนาะ ตอนที่เราเอามาลงมันก็ผอมก็ลองจอง แต่ว่าตอนนี้มันอ้วนแล้ว เพราะว่ามันได้อาหารแป๊บเดียวมันก็อ้วน ดูสิเอฟตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย เนี่ยอันนี้ลงไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว กินไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเริ่มมีมูลขึ้นมาแล้วบ่อนี้
รดน้ำแล้ว
เดี๋ยวก็ผอม มาดูตรงนี้ ตอนที่เอาลงมันก็ผอมๆแบบนี้แหละ เพราะว่ามันขาดอาหารนานมันก็เลยผอม มันจะตายแล้วนี่ไม่กระดุกกระดิกเลยปุ๊บทำไมเอฟผอมจังเลยรอบนี้ มันจะลงไหมเนี่ยทำไมมันไม่เคลื่อนไหวเลย
ลง
เฮ้ย
เดี๋ยวรดน้ำมันก็
ต้องหด เปียกๆด้วยพอเพราะว่าเหมือนกับคล้ายๆว่ามันบ่มีแห้งเคลื่อนไหวอะ หดน้ำมันเปียกๆหมดหรือยัง
เครื่องก่อนละ
เอามาเร็วๆ ที่มันเป็นก้อนเนี่ยมันก็เป็นตัวมันทั้งหมดเลย แต่มันผอมอ่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอาหารง่ายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันจะผอม อ่ะ แล้วก็จะรดน้ำแล้วมันก็จะลงไปหาอาหารใหม่ที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วเราก็จะค่อยเอากากมันไปทิ้ง เอาไปใส่ผัก เพราะว่าถ้าปล่อยลงไปทั้งกากเลยมันก็ไม่ไหวต้อง มันมีกากมะพร้าวที่มันไม่กินอยู่นี่ไง ไม่กินกากมะพร้าวมันกินแต่ขี้วัว โอเค เดี๋ยวก็คงลงแหละ รอลงเต็มนี่แหละ